ตอนที่341ฉินเลี่ยจอมขี้หวง พ่อรีบมาเร็วเข้าฉินเป่ยที่เห็นเขายืนนิ่งก็เร่งเร้าเขา มาแล้วมาแล้วฉินเยี่ยนมองไปที่อวีเจ๋ออย่างสงสัยแต่แล้วเขาก็ส่ายศีรษะมันจะเป็นไปได้อย่างไรในเมื่อเขาคนนั้นหายไปตั้งนานแล้ว เขาจึงรีบวิ่งไปหาฉินเป่ยโดยไม่ได้คิดอะไรมากอวีเจ๋อเองก็สังเกตเห็นการจ้องมองของฉินเยี่ยนเช่นกันแววตาของเขาหยุดชะงักไปเล็กน้อย ฉินเลี่ยจึงเดินเข้ามาและพูดอย่างใจเย็นว่าถ้าหากนายอึดอัดฉันพาเขาออกไปได้นะ เขาที่ว่านี้คือใครไม่ต้องบอกก็รู้ ฉินเยี่ยนและอวีเจ๋ออยู่ในวงการเดียวกันและเห็นได้ชัดว่าเขาอาจจะจำอวีเจ๋อได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอวีเจ๋อก็ส่ายศีรษะขอบคุณมากแต่ไม่ต้องหรอก ตั้งแต่ที่เขาก้าวเข้ามาในนี่เขาไม่กลัวว่าใครจะจำเขาได้อีกแล้ว เมื่อก่อนเขาเคยกังวลมากว่าจะมีคนจำเขาได้เขากลัวว่าจะถูกคนนินทาไม่อยากเจอสายตาที่มองเขาราวกับว่าเขาเป็นขยะจึงทำให้เขาเก็บตัวอยู่ในมุมมืดมาโดยตลอด แต่เวลามันก็ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วถึงเวลาที่เขาต้องเดินออกมาจากมุมมืดมุมนั้นเสียที หลังจากที่เหลือบมองเขาและเห็นว่าสีหน้าของเขาดูสงบฉินเลี่ยก็พยักหน้าเล็กน้อยโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมาก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับโจโจ โจโจมองเขาอย่างไม่เข้าใจเมื่อหนูน้อยได้ยินคำพูดของเขาเธอก็เอียงศีรษะพลางถามขึ้นว่าคุณพ่อคะลุงสามกับอาวิเขามีความแค้นต่อกันมาก่อนหรือคะทำไมเขาถึงต้องหลบหน้ากันด้วยล่ะ ฉินเลี่ยส่ายศีรษะแต่ก็ไม่ได้อธิบายอะไรให้เธอฟังเขาพูดเพียงแค่ว่าพวกเขาสองคนรู้จักกันอาวีของโจโจคงไม่อยากเจอคนรู้จักตอนนี้น่า เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้เมื่อเห็นว่าโจโจยังคงทำสีหน้างุนงงฉินเลี่ยก็ยกมือขึ้นและเล่นจุกผมของเธอเขาเม้มริมฝีปากเล็กน้อยอย่ากังวลไปเลยให้พวกเขาจัดการเรื่องของพวกเขาเองเธอมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ค่ะโจโจพยักหน้าเมื่อเห็นคุณครูประจำชั้นเรียกเธอก็รีบลากฉินเลี่ยวิ่งไปทางนั้นทันที ตามปกติทั่วไปแล้วแต่ละครอบครัวที่ลงแข่งขันจะประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกแน่นอนว่าผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมส่วนมากก็เป็นเช่นนี้ จนกระทั่งมาถึงครอบครัวของโจโจคุณครูประจำชั้นก็เกิดความลังเลขึ้นมาเพราะหนูน้อยมีพ่อถึง2 คน และแน่นอนว่าแรงของผู้หญิงกับผู้ชายนั้นไม่เหมือนกันหากให้เย่หลิงเฟิงเทียบแรงกับผู้หญิงคนอื่นๆก็คงจะไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่ เมื่อเห็นถึงความกังวลใจของเธอเย่หลิงเฟิงจึงเป็นฝ่ายเสนอเงื่อนไขออกมาผมจะต่อเวลาให้คนอื่น1 นาที เกมรอบนี้คือการแข่งวิ่งผลัด 3x 100 เมตรหากเป็นผู้ใหญ่ทั่วไปก็จะใช้เวลาการแข่งขันประมาณ1 นาทีแต่เขากลับขอยืดเวลาของตัวเองออกไปถึง1 นาทีนี่เขามั่นใจในตัวเองมากถึงขนาดนั้นเลยหรือ เมื่อเหล่าผู้ปกครองคนอื่นๆได้ยินเช่นนี้พวกเขาก็ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดพวกเขาคิดว่าแค่1 นาทีก็เพียงพอให้พวกเขาทิ้งระยะห่างออกไปได้มากพอแล้ว แต่เย่หลิงเฟิงกลับดูสงบนิ่งและดูไม่มีความกังวลแม้แต่น้อย คุณครูที่รีบหน้าที่ควบคุมการแข่งขันก็พยักหน้ารับเช่นกันก่อนจะพาเขาไปยังตำแหน่งไม้สาม ทันทีที่เสียงนกหวีดดังขึ้นการแข่งขันก็ถือว่าได้เริ่มทันทีโจโจพุ่งตัวออกไปราวกับลูกกระสุนจนทุกคนนั้นมองเธอแทบจะไม่ทันพวกเขาเพียงแค่รู้สึกได้ว่ามีเงาเล็กๆวิ่งผ่านไปเท่านั้นเมื่อมองไปที่ทรงผมเรียกโชคลาภบนศีรษะของเธอก็ดูคล้ายกับภาพเงาที่ขาดขาดหายหายจากนั้นทุกคนก็ต้องประหลาดใจ เมื่อหันไปมองอีกทีพวกเขาก็เห็นเพียงเงาร่างอ้วนๆที่วิ่งไปถึงจุดรับไม้สองแล้วและตอนนี้หนูน้อยก็ได้ส่งไม้ต่อให้ฉินเลี่ยแล้ว เหล่าผู้ปกครองที่อยู่รอบๆยังไม่ทันได้สติกลับมาพวกเขามองไปที่โจโจอย่างเหลือเชื่อหนูน้อยวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยหรือ นี่มันความเร็วระดับนักวิ่งทีมชาติเลยนะ เมื่อเห็นสายตาของพวกเขาโจโจก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดในตอนนี้เธอกำลังกระโดดโลดเต้นและเชียร์ฉินเลี่ยอยู่คุณพ่อสู้ๆปกติฉินเลี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วเขาจึงวิ่งได้ค่อนข้างเร็ว อีกทั้งเมื่อครู่นี้ความเร็วในการวิ่งของโจโจนั้นก็ทำเวลาได้ดีมากๆอีกด้วยแค่หนูน้อยวิ่งออกจากจุดสตาร์ทก็ทิ้งระยะห่างกับเด็กคนอื่นๆได้มากแล้วกระทั่งเขายื่นไม้ให้กับเย่หลิงเฟิงเด็กน้อยคนอื่นๆก็เพิ่งจะวิ่งได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น เย่หลิงเฟิงยืนถือไม้เล่นอย่างสบายใจเขาชำเลืองมองฉินเลี่ยด้วยหางตาก่อนจะพูดยั่วยุไปว่าวิ่งช้าจริงๆเลยนะ ฉินเลี่ยรู้ว่าเขาพูดถึงตัวเองแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เย่หลิงเฟิงที่เห็นเช่นนั้นก็หมดสนุกเขาขมวดคิ้วก่อนที่จะเลิกคุยกับฉินเลี่ย รอจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้สักพักในตอนที่กระบองถูกส่งต่อให้กับผลัดที่3แล้วและความเร็วก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน คุณครูที่คอยจับเวลา1 นาทีให้เย่หลิงเฟิงเห็นว่าเสี่ยวหลานซึ่งวิ่งเร็วที่สุดในตอนนี้เธออยู่ห่างจากเส้นชัยเพียง10 กว่าเมตรเท่านั้นเธอก็รู้สึกเกร็งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ส่วนโจโจที่ยืนอยู่ขอบสนามก็มองมาอย่างเป็นกังวลเช่นกัน แต่ในเวลานี้เย่หลิงเฟิงกลับดูสงบมากเขาเล่นกระบองในมืออย่างไม่รีบร้อนแถมยังตะโกนแกล้งโจโจไปอีกว่าโจโจถ้าครั้งนี้พ่อคว้าอันดับหนึ่งมาได้หนูจะเรียกพ่อว่าพ่อหรือเปล่า โจโจจ้องมองไปยังเสี่ยวหลานอย่างไม่กระพริบตาเธอจะคิดถึงเรื่องพวกนี้ได้อย่างไรหนูน้อยจึงพูดส่งไปว่าคุณลุงปากไม่ดีคว้าอันดับหนึ่งมาให้ได้ก่อนเถอะ ขณะนั้นเองคุณครูก็เริ่มนับถอยหลัง3 2 1เริ่มได้ ทันทีที่พูดจบจู่ๆคุณครูที่เพิ่งนับเวลาก็รู้สึกราวกับว่ามีลมพัดผ่านตัวเธอไป เธอจึงหันไปมองด้วยความสงสัยทันใดนั้นก็เห็นว่าผู้ชายคนที่ทำตัวสบายๆดูไม่เร่งรีบเมื่อครู่นี้ได้พุ่งตัวออกไปราวกับลูกศรที่พุ่งออกจากคันธนูเพียงแค่ชั่วพริบตาเขาก็วิ่งนำหน้าผู้ปกครองหลายคนไปแล้ว ความเร็วนั้นมันเร็วกว่าของโจโจเมื่อกี้นี้เสียอีก